สวัสดีครับผมเซลเบนจาก RDD Car Center นะครับ คลิปนี้นะครับเบนพาคุณลูกค้านะครับมาชมส่งมอบรถยนต์ 1 คันนะครับ กับเจ้า Toyota Hilux Revo Smart Cab นะครับ 2.4 NT ปี 2022 นะครับ นี่รถสีขาวสีเดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ผมโฉมหน้าหมูป่าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นรถที่กำลังรอส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวดำเนินการซื้อประกันสักครู่นะ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยก็ส่งมอบนะครับผม ตัวนี้นะครับคุณลูกค้าดูนะครับ แล้วก็ตัดสินใจเลยนะ เลยทำให้ลูกค้าได้ราคาพิเศษมานะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ลูกค้าได้ราคาสวยมากนะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ รถมีอยู่แค่ 2 คันนะ ราคานี้นะครับ มันจะต้องเป็นปี 22 นะ ถ้าปี 23 จะขึ้นไป 480,000เลยตอนนี้นะครับ ขึ้นไป100,000นะครับผมนี่ลูกค้าไม่รีรอนะ ลูกค้าเห็นราคา 389 แล้ว อยู่ในงบพอดีนะครับ เลยจัดเลยนะครับผม เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 59,407 กิโลเมตรนะครับ สภาพป้ายแดงเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ต้องเคลมอะไรนะ แล้วก็เบาะเขาตึงๆเลยนะครับ ไม่มีล้มไม่มีขาดเบาะเดิมโรงงานด้วยนะครับ อันนี้ก็พามาชมบรรยากาศรถยนต์ส่งมอบนะ อันนี้ทางเบนซ์ก็ทำการล้างสปาลอกสติกเกอร์ให้อย่างเดียวนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับ กุญแจนะรีโมท2ดอกนะครับ ตัวนี้หน้าจอนะครับเขาจะเป็นหน้าจอสัมผัสด้วยนะครับ มี Apple CarPlay Android Auto นะครับ ก็คือฟังก์ชันค่อนข้างครบเลยนะครับผม นี่นะครับ น่าใช้งานมากๆนะสำหรับโฉมนี้นะ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับนี่สวยงามเลยได้ปี 22 ไปใช้นะครับ ก็ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านไหนนะครับกำลังตามหารถยนต์มือสองไว้ใช้งานนะครับเบนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ดูตัวไหนไว้นะครับ แจ้งเป็นได้เลยนะครับ ถ้าเกิด ดูไปนะ แล้วก็ราคายังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคุณลูกค้ารอก่อน เดี๋ยวราคาก็ลงนะ อันนี้ตอนแรกอะที่เข้ามาใหม่ๆ ราคา 449,000 นะ แล้วก็ลงไปเหลือ 389,000 ลงไป 60,000 บาทเลย ลูกค้าตัดสินใจทันทีเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ ไม่รอเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจรถยนต์มือสองนะครับ ติดต่อมาที่เซลเบนได้เบอร์ 0943534242 เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ